โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ไงใกล้ๆเลยยิ้มหวานโอ้แม่จ๋าจับให้เองแม่จ๋าจับให้นะคะ โอ้โห จะหมดแล้ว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 ค่ะเก่ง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 เลย
โดนล่อ
เก่ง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 โอ้
มาพอแล้ว
อีกข้างละ อ่ะข้างนี้ข้างนี้
ข้างก็ได้
หันไปทางนู้นไง เขาต้องไปทางนู้น
คันเนี่ยแม่บอกแล้วมันคัน
ขั้นเหรอคะ
ถ้าถูกจุดมันจะกระตุ้นกลุ่มคัน
อ่ะขั้นเหรอคะ วิ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ข้างนี้ไม่ค่อยเยอะ
เก่งจังเลยพ่อแคะหูให้เหรอคะ พ่อจ๋าแคะหูให้วันนี้เหรอคะ
หันมาอีกลูก
มาเนี่ยหันมาทางนี้ก่อนหัน
หน้ามันเห็นโดนแสง
ข้างๆให้พ่อก่อนโอเค
ข้างนี้ไม่ค่อยเยอะ
เก่งมากเลยดิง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 จ้า
พอแล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ข้างใน